เจ้าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเบาลีส่วนเผากระตั้งพี่น้องนี่เลยกะเฮามีเนาะพี่น้องนี่บ่าวโอพี่น้องอืม
สวัสดีพี่น้อง
นี่กะบ่าวคำเพืองนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮากะสิมากินข้าวอยู่ป่าพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
เนื่องจากว่าเฮากะ ได้ไปหามาแล้วพี่น้องได้หลายพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย นี่อาหารเมนูกะหลายอย่างพี่น้องมามามาพี่น้อง อ่ะ จำเลยจำ อ่าพี่น้องเดี๋ยวให้
เจ้าป่าเจ้า
เจ้าถิ่นเจ้าทานได้กินก่อนมาเด้ออย่ากุมเกียกระเดียกระดาษในเจ้าถิ่นเจ้าทานเด้อจะโดยดังฮีเลยมา มามาพี่น้องจำกันเลย
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาแสบๆน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย
ข้าวซองเบาลี่เพิ่นมื้อนี้พี่น้องเบาลี่ส้นเท่ากระตั้ง
นี่เมนู รายการมื้อนี้เป็นมื้องามยามดีพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตอนครับปีสองพันยี่สิบสี่
สามสิบเอ็ดธันวาพี่น้อง
จำเจ้าพี่น้อง
<laughs> ทางบ่าวโอเพิ่นมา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  นี่พี่น้อง บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ แคมเซ่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้หาอยู่เซ่เด้อพี่น้องหาอยู่ห้วยแล้วก็มากินอยู่เซ่ <laughs> มามาพี่น้อง เป็นจังไดบ่โอ
แซ่บครับ
เว้ย มามาลองคือกันเว้ย <laughs> มาลองกันพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย สดแล้วมีแหงยาวยาวพี่น้องเอ้ย คันแทกได้ก็เป็นสิบซาวเมตรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ <laughs> เอฟ ซี ทั้งหลาย
ทั้งซองบ่าวโอ บ่าวโอพาแสบเพิ่นเนาะนี่เนาะซอง YouTube เพิ่น
มาพี่น้องแซ่บๆน้องกันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยหิวข้าวแน่ด้วยหนึ่งสิบ่เว้าหลายเด้อพี่น้อง สิตั้งหน้าตั้งตากินนะบัดนี้ <laughs> อืม
มีแต่ตั้งออกปาก
แซ่บเกินคาดจ้ะ
อืม ปนกบแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มือเขาดาว
เขาเสียเขาดาวอะไรมื้อแรงพี่น้อง ขาเขากลางเว้นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กลางคืนคือสิบ่ได้เขาน้องเขาแล้ว มาเครือแคนพี่น้อง เป็นได้รสชาติ
แซ่บอยู่
อืมแค่มะเขือกระแซวได้พี่น้องเดียวนี่ <laughs>
บรรยากาศต้องรึง คอนเทนต์แล้ว บ่ผิดบังพี่น้องมื้อนี้
เมื่อยแน่
บกาได้จ้ะ ตัววางในดับนั้น วรเนน
จ้าแล้ว ปิ้งปลาหรือว่าปลาปิ้งจานนึงแล้ว <laughs> ว่ากับ
ปิ้งปลาจ้ะ
บ่หูจักภาษาลาวปานใดพี่น้องเอ้ยเว้ากับ บ่ถูกตามหลักการ ปิ้งปลาเนาะจันเนาะ
จ้าจ้าแม่นแม่น เป็นปลาฮ้อนๆ
อืม
แซ่บ
นะลองนะ
เออไหนเรื่อยๆกระปูเด้อพี่น้องนี่
อืม
ลองจัน
อืม
ลองกระปูจัน
อืมโอเค
กับผักกาดพี่น้องเนี่ย
เอาสิลองมั้ย ใส่กินพี่น้อง ซองของเบาโอกอ่ะเป็นยูทูบเบอร์สายกินพี่น้อง
อืม
<laughs> ชีวิตจริงก็มักกินอยู่แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวผู้ข้าจะเอาซองพวกเพิ่นเด้อซองของเพิ่น ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้ซบ
แซ่บครับ
เป็นจั่งใด รสชาติ กระปูสดๆเด้อพี่น้อง
เผ็ดๆแน่ บุญระปืบแล้วสมัว
มามามา
จ้าเกียนรออยู่ก่อนครับ
ต่อเนาะ
อืม
ผักขะแยงเลยพี่น้อง
กินผักกันยังแซ่บ
ผักขะแยงแซ่บๆมา
อืม หอม
หอยพี่น้อง
กันแน่เสร็จตะเบิบตาไปตะบึลือบอยูทูบ
มา ดังไปกลอละเอียดตัว
จังเลยก็จังเลย
มันก็แก
ไปรายการได้ไหมตะ YouTube มา ไปได้แล้วตะตะจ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 ามันแล้ว
สองพันมันเดือนนะจำ
พันปลาย
เริ่มสองพันกัน
พันแปดร้อย เงินร้อยปลายเถอะสองพัน
อืม
มาบาแปดอาทิตย์เลยเด้โดนลงคลิป ฮอตตื่นฮอตเลย อยู่ดังจาตอนนู้น
จานนั่งตัก
<laughs> ดังจานอ่ะจุฬาก็ ขับมาอีกครั้ง สู้ๆอ่ะ ยังอยู่ไทยเห็บเจียวบรูนะ
เจ้าเลยอ่ะ หรือตักน้ำภาษาบรู โอ้ลืมแนะนำพี่น้องเอ้ยอ้อมหอย
มันจะกระปู เอามามันจะกระปู
หอยไปเบิดแล้ว
เกินคาด
เป็นบวงไอ้หุ่ยติว เอาไว้แล้วจากน้ำเพียง <laughs> อะไรนะจ่าไปก่อนเรามาหุงเอาง้ำมาตัก เรื่องปนิน
แค่นี้เยอะ
น่ะดุดันบูเบียน้ำอะไรน้ำแข็งเหรอ ดุดัน
มันอะไรเงี้ยถ้าเกิดงวยเบียร์นะฮะ
เราจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องให้จูเลยกัน จะส่วนมอนีละรู้อ่ะยอ ทำ
ดาว
สะ น้ำซองเสียงเจมรั่วงามไม่ตะคอนเทนต์ไม่แบบไม่จ้าจานะ สะก็เรามันตะกูจิสะสะอ่ะอยากร้องก็สะแล้วมันบาเท้า
แสบหลายพี่น้อง
กัน
เขาจนจากเบิดเลย
ตั้งแต่
ปลาไหลพี่น้อง ลูกปลาไหล
กุ้งพี่น้อง จ้าจ้า
ใส่ฮะ
ด้วยจ้าด้วยครับ
ดีแซ่บนะ
ด้วยตุกด้วยจอย
ตีกันแล้วก็เรียงเอง
เออ
ทำใจยังไงงานอะไรเจริญ
นั่นบัด
เป็นอย่างนี้
ทำใจยังไงงานอะไรเจริญรุ่งเรือง
ง่ายยอดโดย ง่ายโดย
งมา
ง่ายโดย ไหนกากันนะก่อน
มาก็ให้ได้ ได้มาทำ
แล้วละจ้าละจ้าจ้า
อ๋อครับ
จ่าก็ได้
จ้างกล้วยต้นกล้วยจ้าเออ
เลยไปจ่าเอาไปได้หายฮะ
จ้าเลย
อย่าโตนับแน่น เดี๋ยวเหนียวไปเที่ยวเลยงานง่ายเนาะ <laughs> ไปเที่ยว นอนลาต่อปะ
ส่งท้ายปีเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับปีใหม่แล้วนี่ มาเสลิมสลองพี่น้อง
สลองแซมเซกอนครับ
อืมแคมเซ่ได้อพี่น้องนะเบิกบรรยากาศต่อพี่น้องเลยนี่
บ้านดอนสาดเมืองตุมลาน
นะ จะได้ผู้ค้ากับพา
แรงสารบัน
ให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้เด้อช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสองผู้ค้าแน่แล้วก็สองวาวโอพาแสบนำพี่น้องเลย เออ เดี๋ยวผู้ค้าก็จะเฮ็ดคลิปแบบนี้เรื่อยๆต่อไปถ้าท่านใดอยากเบิ่งอยากเห็นเนาะว่า ให้เฮ็ดแนวใดแนวใดก็ทุกท่านสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้ามันบ่ถูกบ่ต้องก็ ขอให้ทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาตำหนิติชมได้เนาะพี่น้องเด้อ นี่ทางบ่าวโอแน่ ผาแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
เพื่อนแม่นสายกินได้อพี่น้อง ทางไอ้บ่าวเนาะพี่น้องนี่ไอ้บ่าวคำเพื่อง หนุ่มรอได้พี่น้องเอ้ย <laughs> หนุ่มรอยังโสดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
หนุ่มรอ จากปากซอง
เมื่อนี้กับถือว่าเป็นเกียรติหลายที่เพิ่น มาออกซองผู้ขาเนาะพี่น้องเนาะ
โดนโดนเธอนึงอ๋อ
เดี๋ยวดนได้พอกันเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือเพิ่นว่าและพอใหญ่มากก็ต่างคนต่างไปพี่น้อง นี่
มีภาระหน้าที่
เบิดได้พี่น้องนี่ <laughs> ของกินเบิดได้พี่น้องนี่
สายกินพี่น้อง
เบิดเบิดเบิดได้พี่น้องเอ้ย ไหนเดี๋ยวผู้ค้าก็จะโจ้คลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้พบเอาไว้พอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง
น่าแต่คอมเมนต์เพื่อเรียงบาโอกินนะ
สำหรับคลิปนี้ผู้ค้าพร้อมด้วยบ่าวโอและกาบ่าวคำเพื่องขอใส่คำว่าบายเด้อพี่น้องบาย
ไปกินเรือ